ดราม่าเจนนี่BLACKPINKค่ะเข้าร่วมแสดงซีรีส์ TheIdol นะคะคือยังไม่ทันฉายเลยค่ะมีแววที่จะดับแล้วหลังจากที่ซีรีส์เนี่ยโดนจวกมีฉาก สิบแปด บวกเยอะเกินไปค่ะเรื่องราวนี้นะคะกลายเป็นเรื่องราวดราม่าในช่วงเวลาเพียงข้ามคืนเท่านั้นค่ะสำหรับซีรีส์อเมริกันเรื่อง TheIdol นะคะที่ได้ศิลปินสาวเจนนี่BLACKPINKค่ะร่วมแสดงด้วยประกบกับดาราดังก็คือ TheWeeknd ค่ะแล้วก็จะมีลิลลี่โรสเดปนะคะซึ่งต้องบอกว่าซีรีส์เรื่องดังกล่าวเนี่ยก็ได้แซมเลวินสันเป็นผู้สร้างซีรีส์วัยรุ่นเรื่องนี้ขึ้นมานะคะต้องบอกว่าเป็นการที่เป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะก็มีการมานั่งแท่นร่วมกับ TheWeeknd ในการกำกับด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเจนนี่ในบทบาทนักแสดงนะคะแต่ยังไม่ทันจะเข้าฉายจริงๆค่ะซีรีส์ดังกล่าวเนี่ยส่อแววจะดับซะแล้วค่ะเพราะเกิดดราม่าขึ้นมาโดนชาวเน็ตเนี่ยจวกเละเลยว่าไอ้ที่ซีรีส์ที่มันมีฉาก สิบแปด บวกมากเกินไปในตอนแรกนั่นเนี่ยซีรีส์ได้ผู้กำกับหญิงเอมี่เนี่ยจู่ๆทำไมอยู่ผู้กำกับสาวคนนี้ลาออกไปแม้จะถ่ายทำไปได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมอีกว่า TheWeeknd เนี่ยซึ่งเป็นผู้กำกับร่วมเนี่ยก็ไม่พอใจและรู้สึกว่าเรื่องราวซีรีส์ถูกถ่ายทอดในมุมมองของผู้หญิงมากเกินไปอีกมันก็เลยเรื่องราวมันกับซับซ้อนซับซ้อนไปมานะคะแล้วการเข้ามาของผู้กำกับก็คือแซมเลวินสันเนี่ยทำให้ตัวซีรีส์มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศอีกรวมถึงฉากโป๊เปลือยมากขึ้นไปอีกแล้วสำหรับศิลปินสาวเจนนี่ล่ะคือยังไงกันแน่จะแบบ มันจะดูไม่ดีกับภาพลักษณ์เธอหรือเปล่านะคะแต่ต้องบอกว่าสำหรับสาวเจนนี่BLACKPINKค่ะเธอได้มีการยืนยันว่าร่วมเล่นกับซีรีส์ดังกล่าวนี้ด้วยนะคะแต่ทางทีมงานเบื้องหลังเนี่ยออกมาบอกว่าเจนนี่ไม่ค่อยได้มีบทบาทสำคัญต่อเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่เลยเจนนี่มีบทพูดแค่ สามสี่ บรรทัดนะคะต่อตอนเท่านั้นแหละต่อตอนที่เธอเล่นเท่านั้นนะพูดแค่ สามสี่ บรรทัดเองพวกเขาเนี่ยไม่ได้ให้เธอพูดอะไรมากงานของเธอหลักๆคือนั่งสวยๆเฉยๆเหมือนประกอบฉากเท่านั้นค่ะทางด้านชาวเน็ตเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงลบมากมายนะคะโดยส่วนมากรู้สึกไม่พอใจกับการที่ปรับเนื้อหาในซีรีส์ที่มันมีความรุนแรงทางเพศนะคุณผู้ชมคะฉากแบบบุ๊บวับแวมแวมที่มันมากเกินไปนะคะแฟนคลับของสาวเจนนี่BLACKPINKเนี่ยส่วนใหญ่ก็เข้ามาแสดงความเป็นห่วงว่าเออทำไมถึงเอาเธอแบบภาพลักษณ์แบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะคือกรณีดราม่าแบบนี้เนี่ยก็ไม่สมควรจะให้แบบเจนนี่ไปทำอะไรแบบนี้หรือเปล่าซึ่งบทสรุปเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันต่อไปค่ะ